แม่อ้อยขอเพลงแม่เดี๋ยวนี้จะไม่พูดแล้วเดี๋ยวนี้ รักข้างกองฟางยังครับ แม่ลุ้นอยู่นะลุ้นทุกวันเลยนะ ขอบคุณมากครับปากกาสวยงามยึดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ เอาอะไรเซ็นนะแม่ ขอบคุณมากครับ แม่อ้อยวงเล็บว่าอีกแล้วค่ะ ขอเพลงน้ำสังหลั่งน้ำตาลินครับ น้ำสังหลั่งน้ำตาริน เพลงภาพถ่ายลายเซ็นขอบคุณครับ โหยหวน ขบวนขันหมากมาแล้ว น้ำตาไหลใจแป้ว เสียดายน้องแก้ว ไปแล้วลา ประมาณนี้ครับแม่จ๋า ภาพถ่ายลายเซ็น ภาพน้อยใบนี้พี่ขอมอบให้ แทนกายพี่นี้ มอบแด่คนดีด้วยใจแท้จริง โอเคนะแม่นะ ขอบคุณมากครับ ครับผมมา รูปเลยครับเซลฟี่ได้เลย เดี๋ยวรักเก่าข้ามกองฟางมาเลยครับคุณแม่เขาขอมานะฮะ ขอบคุณครับ